ทักทายพูดคุยกันมาได้เลยนะครับ บอกทุกรายละเอียดนะไม่ปิดกั้นนะครับ มาดูกันครับไม้นี้ สวยๆครับ สวยๆนะพี่สวยเลยนะ
No more bets.
งัดมาเลยครับ8หรือ9ครับ โอ้เขายืน9ขอเป็นตัวเลขครับ เขา7นะครับ ปอก8ครับ8หลังนะครับโอเคสวยรูนะครับเป็นแดงขนาดข้างนะครับบวกมาอีกแล้วนะครับสำหรับ ไฟนี้นะครับ ยิงไปต่อเลยนะยิงแดงไปอีกนะครับ 80-90 นะถือโอกาสว่าสูงอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูทางสถิติบ้างครับว่าสถิติทางซ้ายมือสุดนะครับ เป็นแถวที่2นะครับ แถวนอนมาเป็นน้ำเงินแดงนะน้ำเงินโอกาสติดแดงนะครับเป็นขั้นนะครับ เขาเรียก ไพ่เว้นไพ่นะครับสถิติการคำนวณมานะครับแล้วก็อัตราการเดิมพันนะ600,000นะครับอยู่
No more bets.
11 player 26นะครับ ถือว่าสูงอยู่นะ ข้างหน้า9ครับ โอเคครับ7มาครับสวยครับยืน7ครับ โอเคครับบวกครับ แก้เกมกลับมาบวกอีกแล้วนะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับมีรักนักเสี่ยงดวงทั้งหลายนะครับ จัดแดงไปอีกเลยนะครับ 80-90% ครับสวยๆแบบนี้ จะเล่นให้ดูอีกสัก5ไม้นะครับ มาดูครับไม้นี้ ยิงแดงยาวๆเลยนะครับยิงไปเลยนะครับจนกว่าเขาไพ่จะเปลี่ยนนะนักพนันส่วนมากที่เขาดูกันเลยนะครับดูจากเขาไพ่หลักนะแล้วก็ดูจุด3จุดนะเขาไพ่ถามทหารเสือนะครับหรือว่าจะเป็นสถิติทางซ้ายมือ อัตราการเดิมพันก็มีส่วนช่วยนะครับว่า
No more bets.
อัตราการเดิมพันนะครับ 65% นะ banker นะ โอเคครับ3แต้มครับขวามีแต้มครับแต้มสูงครับ6แต้มครับขวาต่ำกว่า โอเคสวยหรูครับ บวกมาอีกแล้วนะครับติดๆเลยนะครับ3ไม้ติดๆเลยนะครับ เล่นไปครับเล่นไปจนกว่าเขาไพ่จะเปลี่ยนนะครับยิงแดงไปครับ เอามาดูครับ พูดคุยทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ บอกหมดทุกรายละเอียดนะอยากได้สูตรผมแจกฟรีนะครับของฟรีมีอยู่ในโลกนะครับสูตรฟรีไม่ต้องเติมเครดิตไม่ต้องเติมเงินนะครับเล่นได้ตลอดยาวๆ24ชั่วโมงนะ ทั้ง iPhone ทั้ง Android นะหรือว่าเจาะระบบหลังบ้าน Sexy SA นะครับได้แน่นอนนะตัว 2020 นะ 5.0
No more bets.
เต็ม speed ไปเลยนะครับ มาดูครับ หน้า9มาอีกแล้วครับ ลุ้นโกงเข้าครับ โกงหรือเปล่าครับโอเคปอกใกล้แล้วครับบวกมาติดๆเลยนะ4ไม้5ไม้นะครับ มาดูกันต่อนะครับ จัดแดงอีกครับ 80-90% นะครับ ยิงแดงต่อไปนะผมแก้เกมกลับมาบวกนะครับ ตอนแรกผมลบนะครับสำหรับห้องนี้นะเปิดหัวมาไม่สวยนะครับแต่ที่ผมเอาคืนกลับมาได้แล้วนะครับ มาดูกันครับไม้ที่5นะครับ มาดูกันต่อนะครับไม้นี้ จัดไปนะครับ เล่นไปยาวๆเลยครับ ไม้นี้ยาวๆไปได้เลยนะครับ เพราะดูจากสถิติเขา
No more bets.
ไพ่ติดมาเยอะนะครับ หน้าเก้าอีกแล้วครับ หน้าเก้ามาอย่างนี้ครับ สวยหรูครับป๊อกเก้าอีกแล้วครับ5ไม้ติดๆนะครับ5ไม้ติดๆแบบนี้ จัดไปอีกครับ จัดไปอีกครับ 80-90% นะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ จัดไปครับไม้นี้ สวยๆไปเลยครับ ไม้นี้ครับ ไม้ที่5ครับ นี่คือไม้ที่6แล้วสำหรับไฟนี้เลยนะครับ ใครที่ดูอยู่กราบสวัสดีทุกท่านมีรักนักเสี่ยงดวงทั้งหลายนะอยากได้สูตรฟรีแอดมานะครับ อยากเข้ากลุ่มนำเล่น VIP 24 ชั่วโมงนะครับ ผมจัดให้ได้นะ ขอแค่คุณแอดมาครับ
No more bets.
ครับนี้สวยๆครับ เปิดมาเลยดีกว่านะครับ 2มาลุ้น6กับ7เข้าครับ6หรือ7ครับ โอเคยืน7แต้มมาขอตามกว่าครับ โอเคสวยหรูครับ6ไม้ติดๆนะครับ บวก6ไม้ติดๆนะครับ มาดูกันต่อครับ มาดูมาที่7เลยนะครับ ไม้ที่7แบบนี้นะคะอยากเข้ากลุ่มนำเล่นผมแอดมาครับ KK6 อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารครับ จัดต่อครับ ไม้นี้ยิงไปต่อเลยนะ 80-90% นะครับ ไม้ที่7นะครับ ตอนนี้บวกมา6ไม้ติดๆแล้วนะครับ มาดูไม้ที่7นะครับ ไม้ที่7แบบนี้นะครับ7ไม้ติดๆนะครับ พูดคุยทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ
No more bets.
เปิดมาครับ8หรือ9ครับ6มาครับ6 7มาแล้วครับ แต้มสูงนะครับ โอเคป๊อกแปดแล้วครับ7ไม้ติดๆนะครับ บวก7ไม้ติดๆเลยนะครับ โอ้โห7ไม้ติดๆนะ อยากเข้ากลุ่มนำเล่นอยากได้สูตรฟรีแอดมาได้เลย KK6 พร้อมต้อนรับคุณอยู่ครับ